สวัสดีเด้อจ้าทุกๆคน ทักทายจากสกอตแลนด์เนาะจ้า มื้อนี้นะคะ ออมสินนะคะกะสิมาปลูกกระเทียมเป็นแปลงสุดท้ายนะคะ เพราะว่าออมสินนะคะซื้อกระเทียมมานะคะ ประมาณ 10 กว่าหัวนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ กะสิได้ประมาณสี่แปลงนะคะ มื้อนี้นะคะกะสิเฮ็ดแปลงที่สี่เนาะจ้า ออมสินนะคะกะสิใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยกระดูกปลาเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่กลูมอนะ สูตรเสมอๆ คือ 7-7-7 เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้หมูเนี่ยค่ะ สำหรับกลูมอนะคะ ออมสินใส่ประมาณ 2 เม็ดนะคะ ประมาณ 4 ถึง 6 กรัมเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็กระดูกปลานะคะก็ใส่เท่ากันจ้ะ 2 เม็ดนะคะ ประมาณ 4 ถึง 6 กรัมเนาะจ้ะ ส่วนขี้หมูนะคะ ใส่ประมาณ 12 ถึง 13 ลิตรเนาะจ้ะ ตอนนี้ประมาณ ออมสินคิดว่าประมาณ 4 เมตรนะคะ ความยาวและความกว้างประมาณ 1 เมตรนะ ออมสินก็เลยใส่ประมาณ 12 ถึง 13 ลิตรนะ สำหรับขี้หมูนะ ใส่สามอย่างนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็จะพรวนดินแบบนี้ไปนะคะ ดินอยู่ล็อก 6B นะคะ จะค่อนข้างที่จะดีนะ ปีแรกนะคะที่ออมสินนะคะมาปลูกนะคะ มาพรวนดินนะคะ คือเอาหินออกไปประมาณสัก 4 ถึง 5 กะคุ ทุกคนฟังบ่ผิดดอกจ้า 4 ถึง 5 กะคุนี่คือหินนะคะ เอาออกจากบริเวณนี้เนาะจ้ะ ปีนี้นะคะก็เป็นปีที่ 2 นะคะ ทุกคนค่ะ ออมสินก็เลยบ่ค่อยเห็นหินสักเท่าไหร่เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเห็นหินนิดๆหน่อยๆ ออมสินก็ฟ้าวเอาออกไปเนาะค่ะ นี่แหละจ้า ดินนะคะ เขาจะค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าประมาณ 2 ถึง 3 ปีนะคะ บริเวณนี้บ่มีการเพาะปลูกอีหยังเนาะ เพราะว่าบ่มีคนมาเช่านะทุกคน เพราะว่าเขาเห็นที่แล้วเขาก็บ่อยากเช่านะ บัดทีเนี้ยออมสินมาเช่านะคะ โอ้ย อยากจะบอกทุกคนเหลือเกิน เดี๋ยวออมสินจะเอาคลิปนะคะ ที่ออมสินนะคะมารื้อสวน 6B ให้ทุกคนได้เบิ่งอีหลีว่ามันมีอีหยังอยู่ข้างใต้แน่ หนึ่ง สังกะสีนะคะทุกคนค่ะ สองนะคะ พรมนะคะที่เขามาปูนะคะ ออมสินรื้อออกมาเยอะมากๆนะคะ แล้วทุกคนก็สิได้เห็นเป็นดินดีแบบนี้นะคะ ก็คือการบำรุงเนาะค่ะทุกคนค่ะ และการเอาหินออกนะคะ มันก็เลยเป็นดินที่ดีแบบนี้ละจ้า ปลูกอีหยังก็งามนะคะ บริเวณ 6B อันนี้ออมสินคอนเฟิร์มได้นะคะ จะปลูกคะน้า ปลูกสลัด ปลูกผักต่างๆก็งามนะคะ ปีนี้ใส่ปุ๋ยขนาดหนักเลยนะคะ เพราะว่าออมสินอยากจะรู้ว่าเวลาเฮาใส่ปุ๋ยเยอะๆแบบนี้นะ หัวกระเทียมเฮามันจะหัวใหญ่หรือบ่ใหญ่นะคะ อยากรู้จริงๆนะคะ ก็เลยทดลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อีกประมาณสัก 2 เดือนนะคะ ประมาณเดือนมกราหรือกุมภา เดือนมกราหรือธันวาเนี่ยแหละ ออมสินจะมาใส่ปุ๋ยอีกรอบนึงนะคะทุกคน เพราะว่าเฮาบ่ได้พรวนดินเนาะ ใส่ปุ๋ยท่ามกลางหิมะร่วงเนาะจ้ะ ถ้าหิมะตกนะคะก็สิพามาใส่ มื้อนี้บ่ได้ปลูกเฉพาะกระเทียมนะคะ มาปลูกหัวหอมใหญ่ อันนี้บ่แม่นหัวหอมแดงบ้านเฮาเด้อทุกคน เขาเอิ้นหัวหอมใหญ่ เวลาเขาขายเขาจะเป็นหัวหอมประเภทนี้แหละจ้ะ ให้ตาหมูถ่ายคลิปเมื่อกี้นะจ๊ะ เบลออีกแล้วทุกคนเอ้ย ข้อยละไว้ใจนางบ่ได้อีหลี เวลาให้นางจับกล้องเนาะจ้ะ อันนี้นะคะก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มื้อนี้ออมสินก็จะได้เฮ็ดสองแปลงนะคะ ก็คือกระเทียมเนาะ แล้วก็หัวหอมนะคะ ที่ทุกคนเห็นออมสินปลูกหัวหอมนะคะ ออมสินใส่แปลงเดียวกับผักชีจีนเนาะจ้ะเนาะ ผักชีจีนจะเกิดช่วงนี้บ่ บ่ได้เกิดช่วงนี้นะคะ ออมสินได้หว่านเมล็ดไว้เนาะจ้ะ เพื่อให้เขาเกิดในช่วงมีนา เมษา พฤษภาประมาณนี้นะคะ เฮ็ดแปลงแบบนี้นะคะ แล้วกางเน็ตแบบนี้ และดูสวนของเฮาจะเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูสวยงามมากขึ้นเนาะ ทุกคนว่าจั่งใดคอมเมนต์ด่วน